สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับนักบินฮอโจมตีรุ่น เอ เอช วัน ที่เพิ่งจะได้รับเหรียญกล้าหาญชั้นสูงสุดของกองทัพสหรัฐอเมริกาหรือว่า Medal of Honor จากเหตุการณ์วีรกรรมที่เขาได้เคยทำไว้ในสมัยสงครามเวียดนาม ซึ่งนั่นก็คือนะครับผมการที่เขาใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีสองที่นั่งของเขาเนี่ยช่วยชีวิตทหารอเมริกันสี่นายที่ติดอยู่ในวงล้อมของศัตรูกลับบ้านออกมาได้ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นการใช้การยิงสนับสนุนทางอากาศ เปิดทางให้เหล่าทหารพวกนั้นหนีหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนฮอโจมตีของเขาให้กลายมาเป็นฮอลำเลียงพลในการลงจอดนะครับผมและพาทหารสี่คนเนี่ยบินออกไปจากการปิดล้อมของศัตรู เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง ฮอโจมตีสองที่นั่งเนี่ยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมรับฟังวีรกรรมสุดกล้าหาญนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรื่องราวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นวีรกรรมของนักบินของกองทัพบกที่มีชื่อว่าแลรี่เทเลอร์ในวันที่แปดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งได้รับสายนะครับผมจากประธานาธิบดีของสหรัฐนั่นก็คือนายโจไบเดนบอกว่าถึงเวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยแต่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็ล่วงรู้ถึงวีรกรรมของเขาและตัดสินใจจะมอบเหรียญเกียรติยศ Medal of Honor ซึ่งเป็นเหรียญเกียรติยศสูงสุดของทหารเนี่ยให้กับเขาจากวีรกรรมที่เขาได้ทำไปในวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด มันคือวีรกรรมสุดเสี่ยงนะครับผมที่เขาได้ทำจนถึงตอนแรกเนี่ยก็ได้โดนผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับผมว่ากล่าวและเกือบตั้งคณะกรรมการสอบสวนเขาด้วยนายตอนนั้นเนี่ยผู้หมวดเทเลอร์กับพลปืนของเขาเนี่ยนะครับผมอย่างผู้หมวดแรดลิฟกำลัง standby รออยู่ที่ฐานทัพ และทันใดนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับภารกิจด่วนนะครับผมเป็นภารกิจที่จะต้องไปให้กำลังสนับสนุนทางอากาศ เพื่อช่วยเหลือเหล่าทหารอเมริกันที่ติดอยู่กลางวงล้อมของศัตรู ซึ่งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง โดยที่หน่วยของทหารราบนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นทีม แอล อาร์ อาร์ พี หรือว่าทีมลาดตระเวนทางไกล เป็นทีมขนาดเล็กนะครับผมมีทหารอยู่เพียงแค่สี่คนเท่านั้น เมื่อได้รับภารกิจดังกล่าวเนี่ยผู้หมวดเทเลอร์กับผู้หมวดแรดลิฟเนี่ยนะครับผมก็รีบวิ่งขึ้นฮอโจมตี เอ เอช วัน หรือคอบราของพวกเขา ซึ่งทีนี้เนี่ยบอกกันเป็น background เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับฮอคอบราเผื่อว่าใครจะไม่รู้จักเนาะฮอคอบราเนี่ยนะครับผมเป็นฮอโจมตีที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่ เป็นฮอสองที่นั่งแบบสองที่นั่งจริงๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีห้อง cargo ไว้ขนส่งสัมภาระ มีแค่ช่องที่เป็น compartment ไว้เก็บสิ่งของส่วนตัวของนักบินเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เพราะด้วยความที่มันเป็นฮอโจมตีนะครับผมมันมีภารกิจหลักไว้ใช้ในการมอบ close air support หรือแค่การโจมตีภาคพื้น หน้าที่ในการขนส่งลำเลียงพลหรือว่า Medivac นะครับผมอพยพคนเจ็บเนี่ยเรียกได้ว่าฮอลำนี้เนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับผมศูนย์เลยทีเดียว โอเคทีนี้เนี่ยกลับมาที่ภารกิจของเรา เมื่อผู้หมวดเทเลอร์กับผู้หมวดแรดลิฟต้องนำทีมของเขาซึ่งประกอบไปด้วยคอบราสองลำเนี่ยเข้าสู่สมรภูมิ เขาก็เจอนะครับผมหมู่บ้านดังกล่าว แล้วก็ สังเกตเห็นทีมลาดตระเวนทางไกลเนี่ยกำลังยิงต่อสู้กับข้าศึกอย่างดุเดือด ซึ่งจากมุมมองด้านบนเนี่ยก็เห็นแล้วว่าสถานการณ์คับขันมากๆ ฮอคอบราสองลำเนี่ยจึงทำการโจมตีนะครับผมใส่ทุกอย่างที่มีใส่เป้าหมายภาคพื้น เรียกว่ามีอะไรยิงหมดจะรงจรวด เครื่องยิงลูกระเบิด สี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยยิงจนหมดเกลี้ยง แต่เหล่าทหารราบที่ติดอยู่เนี่ยนะครับผมก็ยังไม่สามารถฝ่าวงล้อมของศัตรูออกไปได้ ซึ่งเขาก็คิดแล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยนำเครื่องของเขาเนี่ยกลับไปเติมกระสุนที่ฐาน กว่าจะบินกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยนะครับผมมันอาจจะไม่ทันการแล้ว เขาเลยคิดอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมและตัดสินใจทำอะไรที่ไม่เคยมีนักบินฮอโจมตีคนไหนทำมาก่อนเลย นั่นก็คือการจงใจนะครับผมเอาฮอของเขาเนี่ยจอดลงสู่ภาคพื้นแล้วก็ให้เหล่าบรรดาทหารราบที่ติดอยู่เนี่ยนะครับผมขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของเขาแล้วก็บินออกมา แล้วเฮ้ยมันทำได้ยังไงอย่างที่เราบอกไปไม่ใช่เหรอว่าฮอคอบราเนี่ยเป็นฮอโจมตีที่มีแค่สองที่นั่งเท่านั้นนั่นก็คือที่นั่งของนักบินและพลปืน แล้วมันจะเกาะออกมาได้ยังไงกันล่ะผู้หมวดเทเลอร์เนี่ยนะครับผมได้ทำการวิทยุไปบอกเหล่าทหารอเมริกันที่ติดอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับผมบอกว่าให้พวกคุณเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูด้วยการระเบิดหรือทำอะไรก็ได้ ให้ข้าศึกเนี่ยคิดว่าอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทำการถอยออกมานะครับผมประมาณหนึ่งร้อยหลาหลบอยู่ในพงหญ้าไว้ แล้วผมเนี่ยจะนำฮอลงมารับพวกคุณขึ้นไป ให้พวกคุณเนี่ยเกาะกับอะไรก็ได้ที่อยู่รอบฮอเนี่ยให้แน่นมากที่สุดแล้ว ผมจะพาพวกคุณบินหนีออกไปในระยะปลอดภัย แล้วค่อยลงเรียกฮอลำเลียงมารับไปอีกที โอ้โห ฟังดูแล้วนึกว่า Mission Impossible แต่มันก็ไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้วนะครับผมดีกว่าถูกจับเป็นเชลยดีกว่าตายถูกไหม เขาก็เลยตัดสินใจทำตามแผนที่ผู้หมวดเทเลอร์บอก ผู้หมวดเทเลอร์เนี่ยก็นำฮอนะครับผมลงไปจอด ตามแผนที่เขาได้วางไว้เหล่าบรรดาทหารที่ติดอยู่เนี่ยนะครับผมก็รีบวิ่งมากอดนะครับผม landing skid หรือว่าขาสกีของฮอ บางคนก็ขี่ rocket pod หรือว่าเครื่องยิงจรวดที่ยิงหมดแล้ว เรียกได้ว่าเกาะกันแน่นเลยนะครับผมพอเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยผู้หมวดเทเลอร์ก็ไม่รีรอรีบนำฮอบินขึ้น และนำเหล่าทหารพวกนั้นเนี่ยหนีฝ่าวงล้อมออกไป จนเรียกได้ว่าไม่มีผู้สูญเสียในเหตุการณ์นี้เลยนะครับซึ่งพอกลับฐานมาแล้วก็รายงานกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยในตอนแรกผู้บังคับบัญชาก็โกรธนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือคำสั่งนะครับผมและเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำในการเอาฮอโจมตีเนี่ยไปจอดลงในเขตพื้นที่ที่เป็น hot zone เป็นพื้นที่ของศัตรู เพราะหนึ่งเลยเนี่ยอะฮออาจจะโจมตีได้รับความเสียหาย หรือแย่สุดเลยเนี่ยนะครับผมฮอถูกยึดนักบินถูกจับเป็นเชลย ในตอนแรกเนี่ยก็เกือบจะมีการตั้งคณะกรรมการแล้วนะครับผมแต่พอเรื่องมันถูกรายงานขึ้นไปตามสายบัญชาการเนี่ยทางบรรดาผู้บัญชาการเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นวีรกรรมที่น่าสรรเสริญ ซึ่งการไปลงโทษเขาเนี่ยอาจจะเป็นการลดทอนขวัญกำลังใจของเหล่าทหารได้ เลยตัดสินใจนะครับผมมอบเหรียญรางวัลให้แทน แต่ในตอนแรกเนี่ยไม่ใช่เหรียญ Medal of Honor เป็น Silver Star นะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็ได้ผ่านไปนะครับผมเป็นเวลาหลายสิบปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเหล่าบรรดาทหารราบนะครับผมทีมลาดตระเวนทางไกลเนี่ยก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้คุยกันอัปเดตสารทุกข์สุขดิบจนได้รู้ว่าเอ้านักบินที่เคยช่วยเหลือชีวิตเราไว้เนี่ยผู้หมวดเทเลอร์เนี่ยเขาไม่ได้รับเหรียญกล้าหาญ Medal of Honor หรอกเหรอเฮ้ยแล้วทำไมไม่ได้วีรกรรมของเขาเนี่ยช่วยชีวิตเราไว้ถึงสี่คนเป็นวีรกรรมที่ไม่รักตัวกลัวตายเลยเหล่าบรรดาทหารพวกนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยตัดสินใจยื่นเรื่องนี้นะครับผมต่อกองทัพต่อทางการในการมอบเหรียญ Medal of Honor ย้อนหลังให้กับวีรกรรมที่เขาได้เคยทำไว้ซึ่งก็เป็น process ที่ยาวนานในการค้นหาข้อเท็จจริงในการค้นหาความจริงของภารกิจนี้จนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม วันที่ แปด เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เนี่ยผู้หมวดเทเลอร์ก็ได้ทราบข่าวแล้วว่าเขาเนี่ยจะได้รับเหรียญ Medal of Honor จากปากของโจไบเดนเองเลยนะครับก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยแต่วีรกรรมของเขาเนี่ยก็ยังไม่ถูกลืมเลือนไปนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบใจกันไหมกับคลิปนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมท่านผู้ชมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ